สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นโอกาสดีนะครับได้มา จังหวัดเลยนะครับก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาแวะเยี่ยมนะครับ แปลงอ้อยนะครับแปลงอ้อยของ แม่กิ๊บบ้านนาดินดำนะครับผมเข้าไป พบกับเจ้าของแปลงเพิ่นเลยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ พบกันคลิปที่2อ่ะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
<laughs> เป็นไงสบายดีบ่แม่
สบายดีค่ะ
บ่ได้พอกันโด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 นเลย จนตัดอ้อยไปแล้วเป็นบ่ครับนี่
ตัดอ้อยไปแล้วค่ะ ปีนี้ปลูกใหม่ค่ะ
ปีเที่ยวราคาดีบ่อ้อยนะ
ดีอยู่ค่ะ
พ่อแม่ขายเหมาบ่
ค่ายเมา
อ๋อได้ไร่เท่าไหร่อ่ะ
ได้ตัน ตันละ950แปลงนี้ได้ 950
ได้ 950เนาะแต่ว่าก็ถือว่าดีได้ราคาประมาณนี้ถือว่าดีบ่
ค่ะ ค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะ
เพราะว่าเขาบ่ได้ตัดเองแม่นบ่
บ่ได้ตัดเองค่ะ จ้างเพิ่นเพิ่นเหมาเบิดเลย
เป็นเหมา
เป็นตันค่ะ
เป็นเหมา
เหมา
เขาว่าตัดเอาเองเขาแม่นบ่
ตัดเอาเอง
ถ้าสั่งแต่จะหรือเขาโรงงานน่ะเขาเอาเงินมาให้
เข้าโรงงานเพิ่นเอาเงินมาให้ เพิ่นก็แจ้งมา มีใบมาแจ้งว่าได้เท่าได้ตันเท่าได้ตัน
อ๋อ
ค่ะ
ตัวนี้แม่กิ๊บปลูกจักไร่ครับไอ้ส่วนนี้
9 ไร่ค่ะ
ตัวนี้เป็นอ้อยเก้าไร่เนาะ
9 ไร่ค่ะ
เก้าไร่แล้วก็คือปีบางหันคือโลตอแล้วเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ปลูกเริ่มปลูกลงไอ้อ้อยยอดล่ะ
อ้อยยอด
ตัวนี้เป็นอ้อย
นี่ได้ประมาณ2 เดือนค่ะ
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนแล้วก็ลองตัวนี้นี่เนาะค่ะ อย่างเดียวบ่ได้ใส่ตัวอื่น
แม่กิ๊บใส่ไอ้เขาแก้วที่236มาหลายปีแล้วบ่ครับในอ้อย
โอ้ มันเป็นที่10 ปีแล้วติ
10 ปีแล้วบ่
<laughs>
<laughs> แม่ประทับใจแนวใดคือใส่มาโดนขนาดนั้นนะครับสำหรับปุ๋ยเขาแก้ว
คือ ราคาก็โอเคแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ แม่อัน นั่นแหละยักบ่ยักเล่นเคมีเบิดยักเล่นอินทรีย์เคมี
อ่า
ดินมันจังบ่เสีย
อ่า
แล้ววันนี้นั้นก็ลองมาไล่เสาแล้วเนี่ยเสานำ
อ่า
มาอยู่ตัวนี้นี่หลายปีแล้ว
อ่า
กาย5 ปีแล้วมาอยู่ที่ตัวนี้ปุ้ยก็มีหลากหลายเนาะอันนั้นอันนี้อู้เป็นตะนำดีจัง
<laughs>
นำเสานำแล้วเนี่ยอันนี้อันเดียวใส่ยางก็อันนี้
อ่า
อ้อยรองพื้นก็อันนี้
อ่า
ใส่เดี๋ยวใส่อีกก็อันตัวนี้
ก็คือหลังจากใส่แล้วมันมีผลอย่างไรกับอ้อยไหมคือได้ประทับใจครับผม
มันเคี่ยวนานค่ะลำใหญ่เคี่ยวนานน้ำหนักดี ค่ะ
แล้วก็มีผลกับไอ้จำนวนตออ้อยอยู่บ่แม่
มีพ่นไล่พอเฮาเผาต่อนี่อันข้างหน้าข้างกันนะ ต่อมันขึ้นมาเขาบอกว่าอู้หันได้ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะซั่นตั้งแค่บ่ได้ใส่
อ่า อ่า
มันจะงามโดนมันจะงามขึ้นอยู่หั่นน่ะ
คือหลังจากแม่ตัดแล้วปุ๊บมันเกิดขึ้นมาแล้วยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งามแล้ว
งามแล้วเขี้ยวแล้วค่ะ
เพราะ ว่ามันกินได้ต่อเนื่องเนาะแม่เนาะ
แม่นแต่ก่อนเพิ่นเว้าบอกว่าอิหยังฮิวมิกติ
อ่า ฮิวมิก
เพิ่นบอกว่ามันมีฮิวมิกมันก็คอยปลดปล่อยธาตุอาหารมาให้กินทีเล็กๆน้อยๆก็ฟังไปซะหน่อยก็บ่เสียปานใดหรอก
อ่า
เอ้ามันนี่เอ้ามันยังเขี้ยวโดนเขี้ยวนาน เพิ่นมาเอาไปใส่น้ำเพิ่นก็ว่าแบบนั้นเพิ่นก็ใส่น้ำลาย
อ่า ตอนตะกี้คือบันในดำนี่คือแม่กิ๊บเป็นผู้ใส่อยู่คนเดียวเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ตอนนี้คือ
ก็ใส่หลายคนอยู่แล้วมันนี่ก็ กาเพิ่นก็ออกไปแดแล้วมันนี่แต่ใส่ตั้งแต่รุ่นพอเพิ่นนี่มันมารุ่น3แล้วยี่นะ
อ่า
นี่นะ
ครับ
รุ่น3แล้วเพิ่นพัฒนาขึ้นแต่ก่อนก็บ่ดีแท้อยู่
อ่า
แม่ก็ลองไปอันนั้นอันนี้
อ่า
บัดนี้มาพอมารุ่นนี้นี่โอเคเลย
อยู่ตัวเนาะแม่เนาะ
อยู่ตัว
ครับ
โอเคเลยเนี่ย
แล้ว ก็มีรายใหม่เข้ามาใส่นำแม่หลายหลายเจ้าหลายขึ้นเนาะ
ไล่เจ้าค่ะ
ครับ
แต่เฉพาะแม่นี่นั้น4 ตันเนาะ
4 ตัน
4 ตัน
อ่า
ใส่คนเดียวเหิงอ้อยเหิงยาง
ปีละ 4ตันเป็นอย่างน้อย
ปีละ4 ตันเป็นอย่างน้อย
อ่า <laughs> วันนี้มา
นี่สั่งให้เหินเรา2 ตันแล้วเนาะประมาณ2 ตันแล้วปีนี้นะ
ประมาณ2 ตันละปีนี้ครับ
ปีนี้นะ
ก็คือมีคนมาติดต่อกับแม่กิ๊บเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือ ถามแม่กิ๊บเรื่องการปลูกอ้อยในบัดนี้ครับเฮ็ดยากอยู่บ่กับอ้อยนี่ครับ
แต่ก่อนเฮ็ดยากจังเดี๋ยวนี้แม่ว่าบ่เฮ็ดยาก
ฮู้เทคนิคง่ายๆแหละเนาะ
เฮ็ดยากแล้ว
<laughs>
แม่ว่าบ่เฮ็ดยากแต่ก่อนยาก บัดนี้บ่ยาก
พันธุ์ปีนี้ได้มาแต่นำไผแม่ พันธุ์
ได้มาแต่นำพ่อไก่นี่แหละ
อ๋อพ่อไก่ก็ใส่ข้าวแก้วเฮาเนาะ
<laughs> จ้า
ที่ผมไปถ่ายคลิปรอบก่อนน่ะ
เออนั่นแหละได้มาจากตัวนั้นแหละ
เออ
ซื้อเรา20,000ท่านนะ
20,000บ่
20,000 2 ไร่เอาให้เราไร่ละหมื่น
ได้ละหมื่นเนาะแล้ววิธีการปลูกน่ะปลูกจังไดครับแม่อ้อยนี่ รบกวนแม่ไอ้บอกวิธีการปลูกนิดนึง
ไถสองครั้ง
อ่า
ไถสองครั้งค่ะ ไถสองครั้งแล้วก็เอารถมาปลูกเลยรถปลูกอ้อยขึ้นนะ
อ่า
เขาก็ตัดอ้อยพันไว้
ครับ
ค่ะ
ตัดอ้อยพันธุ์ไว้คือไถสองเทื่อแม่นบ่
ไถสองเทือ
อ่าก่
ใหญ่ที่สามก็ปลูกหัน
อนปลูกนี่แม่เฮาพื้นหรือว่าไอ้ใส่ปุ๋ยไปกับท่อนพันธุ์อ้อยเลย
พันอ้อยเลยรถปลูกเขาจะมีร่องอันตัวที่ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
รถปลูกอ้อยนะเขาจะมีตัวใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยนำแล้วก็ใส่ท่อนอ้อยนำ
ค่ะอย่าว่ามันจะบ่ลงเด้อแต่ก่อนบ่ลงแท้ปุ๋ยพวกอินทรีย์นี่เขาก็งอแท้
อ๋อ อ่า อ่า
มันจะติดมันจะยังแต่อันนี้บ่มีปัญหาค่ะ
คือลงดีเลย
ลงเลยค่ะ
อ่า
คือเคมีเลย
อ่า
มีข้อเสียอย่างเดียว แต่เขาเป็นสีดำเบิด
อ่า
เฮาแล้วใส่อ้อยไปมองกันยาก
มันบ่เห็น ใส่สมองเก่าเขียวอยู่บ่เดียว
บางที คือได้ใส่ไปแห้วเดียวที่ใส่ซองแห้วเล่นซองแห้วนี้บ่ได้ <laughs> ตาบ่ดี
<laughs> ก็คือรอบแรกแม่ก็ใส่ห้องพื้นไว้พร้อมท่อนพันธุ์อ้อยอะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ หลังจากปลูกแล้วแม่คุ้มหญ้าบ่นะ อ้อยนี่
บ่ได้คุมค่ะ
อ่า
บ่ได้คุม
แล้วมาเอาหุ่นหรือไอ้กำจัดวัชพืชตอนใดบัดนี้
พ่นยาพ่นยาเลยพ่นยารัวเลย
คือให้หญ้าเกิดก่อนบ่
ยาเกิดก่อน
เอาหญ้าเกิดก่อนตัวนี้คือกำจัดเหรอบ่แม่นี่
ยาเกิดก่อน กำจัดไปรอบนึงแล้ว
อ๋อรอบหนึงอะเนาะ
ค่ะค่ะ
คือใส่ปุ๋ยรอบหนึงรองพื้นแล้วก็กำจัดวัชพืช
รอบนึง
รอบหนึงแล้ว
ค่ะ
คือกำจัดหลังจากวัชพืชงอกแล้วอ้อยงอกแล้วเนาะ
ค่ะ
ห้ามกำจัดตัวนี้แม่ฉีดเองเลยบ่
เฮ็ดเองกับตา
เฮ็ดเองเลย
สองคน
บัดที่นี่หลังจากเขาใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วแม่กิ๊บไปใส่อีกรอบหนึงตอนไหนครับบัดนี้
โอ้สูงเติบเนาะ
อ่า
จนในเฮ็ดหญ้าเฮ็ดยางเฮ็ดหยังนะมีเวลาอีกหน่อยก็ที่ได้มาใส่นะ
อ่า
ถ้าอ้อยสูงแล้วนะ
อ่า
คือไอ้ปีนี้มันเป็นตอแรก
อ่า
แล้วมันนี่หากเข้าอย่างบ่ออกมาเฮียค่ะ
อ่า
ถ้าตอนแรกนี่ฮากมันจะอยู่ข้างล่างอยู่
ครับ
ถ้ามันเป็นตอเก่านี่เรา พอสูงขึ้นมาได้เราใส่อีกก็ได้
ใส่ได้เลยแต่ว่าตัวนี้ต้องรอจักหน่อยบ่แม่
ค่ะ รอแม่คิดว่ารออีกหน่อยมันได้กินอยู่ข้างล่างอยู่คือปุ้ยตัวนี้เขาจะกินนานค่ะ มันอยู่นานนี่แฮะ
คือแม่ก็เบิ่งอาการของอ้อยนำ
ค่ะ
ว่ามันปุ๋ยมันเบิดหรือยังจังซี่เนาะค่อยมาเติมอีกเทื่อนึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ปกติใส่จักรอบบัดนี้ต่อครอบนี่
แม่ส่วนมากที่ได้สองรอบ
ใส่สองรอบเนาะ
สองรอบแต่ปานนั้นก็งาม
เออบัดนี้กำจัดวัชพืชนี่อีกรอบที่สองช่วงใดบัดช่วงก่อนใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ยรอบสองหรือแม่เซาแล้วนี่
ดูบ่เสาค่ะถ้าได้อีกนั่นคือเขาจะแตกขึ้นมาอยู่เนี่ยมันกำลังเป็น เขาจะแตกขึ้นมาอยู่ถ้าฝนลงมาเขาจะแตกขึ้นมา
แม่ก็ฉีดอีกรอบนึงบ่ฉีดรั่วอีกรอบนึง
แม่นถ้าฉีดได้อีกรอบหนึ่ง
ปกติฉีดยาก็ฉีดสองรอบบ่
โอ้ยบางคนไล่รอบอยู่แล้วแต่หญ้าแต่แห้งบ่แห้ง
อ๋อ อะไรแต่หญ้าคือกัน อ๋อ ก็ ใส่ปุ๋ยก็ใส่สองรอบเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ตัวสูตรเดียวนี่แหละ12 36สูตรเดียวเลยจบเลย
ค่ะค่ะสุดเดียวเลย ปีนี้จะไอ้ลองพื้นยางที่ปลูกยางใหม่ก็ที่ใส่
ได้ข่าวว่าปีนี้แม่สิลงยางเพิ่มอีกเนาะ
ค่ะปีนี้ลงยางเพิ่มอีกใส่ปลายยางก็อันนี้
ลงอีกจักร้อยกว่าแม่ จักร้อยกว่าแม่
ประมาณ600ค่ะ
600ลงมา
8 ไร่8ไร่จากอีพอหรือพอแม่ก็บ่รู้เฮีย
อ๋อ บัดนี้แม่ใส่ปุ๋ยอ้อยนี่สองรอบแล้วปึ๊บแล้วก็ใส่ขาวัชพืชเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้พวกโรคแมลงมีบ่อ้อยเฮาน่ะ
บ่ค่อยมีค่ะ
ได้ฉีดยาโรคยาแมลงบ่
บ่ค่อยมีแต่มีเพี้ยปีกายนี่ได้ยินข่าวก็มีอยู่สวนก็มีอยู่ไร่ก็มีอยู่เพี้ยมันจะเป็น ข้าวๆเป็นข้าวเป็นดำเนาะเพี้ยลงน่ะเป็นดอน
อ่า ครับ
บางคนก็ไปเฮ็ดไปพ่นแต่แม่บ่พ่นเพี้ย
ของแม่บ่ได้ใส่ยาพวกโรคแล้วก็แมลงเลยแม่นบ่
บ่ได้ บ่เลย
คือใส่แต่ปุ๋ยกับกำจัดแค่หญ้าเท่านั้นเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
แล้วก็รอตัดเลย
ค่ะเป็นความโชคดีอะมันก็บ่แน่เนาะไอ้แต่ก่อนข้าวโพดเฮาก็บ่ได้พ่นยาปุพ่นยาแมงบ้งเนาะเดี๋ยวนี้เขาได้พ่น
อ่า
เราได้ยินเราไม่ให้ปะแม่ศึกษาเบิ่งบางเที่ยตัวที่มันกินอ้อยหั่นกินข้าวโพดหั่นบางเที่ยมันก็กินอ้อยได้แต่บ่มีเฮีย
อืม อืม
บ้านเฮาบ่มีเฮียมีปัญหาก็คือปีกายนี่เพลี้ยลง
ยัง ครับ
ไล่เจ้าอยู่เพลี้ยลงน่ะแต่แม่ก็บ่ได้ไปสนใจมัน
<laughs>
<laughs> บ่เดียวเฮาก็ได้ตัด
อ่าก็คือตัดแม่ก็บ่ได้ส่งโรงงานโดยตรงคือเหมาให้พ่อค้าเข้ามาเหมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เคยส่งโรงงานเองบ่
บาง เคยค่ะ
อ๋อ
เขาจะมีรถมาเขาจะมาซื้อเนาะเขาจะมา
อ่า
มีตาซังนะ
ๆครับ
มาเซาอยู่บ้านเขา
อ่า
ก็ไปส่งหั่นเคยอยู่ค่ะ
ระหว่างขายพ่อค้าขายเหมากับเราตัดเองอันใดแม่ว่าอันใดคุ้มกว่ากัน
โอ้ยตัดเองตัดเองแล้วดีอะ
ฮะ ตัดเองดีกว่าบ่ได้
เราเลี้ยงหลานได้เลี้ยงหลานแล้วก็เวียกไล่
มันได้หลายกว่ากันหลายบ่
ได้หลายกว่ากันหลายเลย
เออ
อู้ยิงตันละพันกว่านี่อู้ยมันดีกว่าเฮ็ดมันเนี่ยมันบ่หลายขั้นตอนเฮ็ดอ้อยนี่ดีที่สุดเนี่ย
อาๆ ผมเบิ่งแล้วมันเป็นตายากแต่มันสัมผัสจากแม่เว้าจริงๆมันก็ขั้นตอนมันบ่หลายปานใดเนาะ
แม่นแต่ก่อนนี่ยากยากคิดว่ายากแม่ได้มาเฮ็ดแล้วโอ้ยจนว่าแม่บ่ยากให้เฮ็ดอ้อยนะ
อ้อยนะ ครับ บัดนี้อ้อยนี่แม่ได้จักตอไอ้ส่วนใหญ่ของแม่น่ะ
โอ้ยหกต่อก็ได้
หกตอ
หกต่อก็ได้
อ่า
มันเฮ็ดงามเฮ็ดได้งามอะ
ครับ
มันมาเสียตอน ถ้าเราเอารถมาตัดอ้อย แล้วมันต้องมีรถพ่วงรถคีบเข้ามา แล้วนี่ถ้าฝนตก มันจะเละ เฮ็ดให้อ้อยเฮาบ่เกิด นั่นน่ะมันจะอันนั้นหลาย มันเนี่ยมันจะว่างหลาย
ครับ ครับ
ตรงนี้นะว่างเป็นดอน เป็นจับไรนี่นะ
คือมัน
ได้ปลูกใหม่นะ
มันเหยียบตาอ้อยนะมั้งแม่นบ่เออ
แม่น
มันก็เลยบ่ค่อยเกิด
ถ้ามาตัดของเฮาแล้วเจอฝนลงช่วงนั้นนะ
ครับ
นั่นน่ะอันตราย
มันเฮ็ดให้เหยียบตาแล้วมันบ่เกิดบ่ มันก็เลยว่าง
มันเละ มันเหยียบ
อ๋อ
มันเป็นโคลนลงเลยอะ
โอ้ มื้อนี้ได้ความรู้มากมายเลยครับ ก็เรื่องอ้อยเลยครับแม่
ค่ะ
ก็ขอบคุณครับแม่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี่ครับ ให้แม่ฝากไว้นิดนึงสำหรับปุ๋ยเขาแก้วว่าประทับใจในอ้อย ในการใส่อ้อยจั่งใดครับแม่ครับแม่ ฝากไว้นิดนึง
ดี เขียวโดนเขียวนาน น้ำหนักดี
ครับ
สูง ตอนแรกว่าเพิ่นคนอื่นนะ เข้าค่ายปุ๋ยยี่ห้ออื่น แล้วพอดีเมียเพิ่นได้ไปตัดอ้อย หันมาใส่อันนี้เลย
เออ คือมาตัดอ้อยสวน แปลงของแม่
จ้ะ ตัดไปสามแถว เขาจะเอาไปคนละสามแถวเนาะ คือมันล้มทับกันเลยอะ มันยาวอะ
เออ
เออ มันล้มทับกันเลย
ครับ
<laughs> มันยาว มันได้น้ำหนักดีค่ะ
โอเค
อยากแนะนำจังค่ะ
อ่ะ ครับผม มื้อนี้ขอบคุณแม่กิ๊บนะครับ ที่ให้ความรู้แล้วก็ถือโอกาสเสียสละเวลามา ขอบคุณครับแม่ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ